Around the Dale จ้าเอ๋ สำหรับคนที่ใช้แท็บเล็ตหรือมือถือสามารถกดปุ่มสีแดงตรงนี้เพื่อติดตามน้องเดลและกดปุ่มกระดิ่งกรุ้งกิ้งตรงนี้เพื่อรับการแจ้งเตือนเวลาที่น้องเดลลงคลิปใหม่นะคะอย่าลืมกดกันนะโอ้โอ สวัสดีจ้าทุกคนตอนนี้น้องเดลเนี่ยผมยาวแล้วดูสิอย่างนี้ แม่ฝนก็ตอนแรกก็ว่าจะตัดผมให้น้องเดลเองแม่แม่ตัดผมให้เอาไหม
เอา
เอ๊ แต่ว่าถ้าตัดเองเนี่ยก็จะได้ทรงเดิมๆนะแม่ฝนตัดเป็นอยู่ทรงเดียวก็เลยคิดว่าเฮ้ยเดี๋ยวพาน้องเดลไปตัดผมที่ร้านดูดีไหมแล้วบังเอิญว่าไปเปิดเจอร้านใน Facebook นะคะเป็นร้านสำหรับเด็กโดยเฉพาะอะที่นั่งตัดผมก็จะเป็นคันรถด้วยแม่ฝนก็เลยอยากจะพาน้องเดลไปตัดมากๆเลยฉะนั้นเดี๋ยวเรามาดู before กับ after กันว่านี่คือก่อนตัดเป็นแบบนี้แล้วเดี๋ยวไปตัดที่ร้านจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูด้วยกันนะคะ
นี่นะครับ ตอนนี้เรากันอยู่ที่ Plus Mall Bang Yai เรามาถึงหน้าร้านตัดผมแล้ว อยู่ที่ชั้นสอง ข้างฟู้ดคอร์ทนี่นะครับ ร้านชื่อ For Kids Salon นะพาน้องเดลมาตัดผม ป๊าพาน้องเดลมาตัดผมแล้ว โอ้โห ดูนะครับ โอ้โหมีรถให้นั่งขับด้วยชอบไหมลูก เฮ้ยได้นั่งรถนั่ง
ให้น้องเดลไปเล่นของเล่นก่อนนะคะ
ตอนนี้เรากำลังรอคิวตัดผมอยู่นะครับ โอ้โหคือแบบร้านเป็น เป็นรถเลยมีของเล่นให้เล่นด้วยเดลน้องเดลจะตัดผมทรงอะไร
เดี๋ยวแบบ
โอ้มาริโอเมาเลอร์เลย
เอาหล่อๆนะคะลูก
มาแล้ว โอ้โห มาริโอของป๊าป๊า
<laughs> ยิ้มมาริโอเลย <laughs> อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนชุดก่อน อ่ะยืนก่อนนะยืนก่อนนะ
ไหนมาริโอขอดูหน้าหมุนตัวหน่อย turn around turn around turn around
Turn around
turn around
turn around เดี๋ยวเดี๋ยว
เร็ว
turn around เอ้ยยิ้ม ทีนึงยิ้มดิ
หันหันฝั่งหันไปหาแม่
นี่
โอ้
เขินเขิน นี่น้องเดลเปลี่ยนชุดแล้วก็เป่าตัวมาเรียบร้อยแล้วนะคะ ใส่ชุดใหม่กับ ผมทรงใหม่ เป็นไงบ้างคะพี่ๆน้องเดลหล่อไหมล่ะ
มีตัวแซดด้วย
สำหรับคลิปนี้ก็เดี๋ยวพวกเราขอตัวไปก่อนนะคะ พบกันใหม่คลิปหน้า